ผม นายชูชาติเนตรจรัสนะ ประธานชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลนครนารายณ์
ทานทานถั่วทานน้ำมันถั่วเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกว่าหลังจากที่ มันเคยเป็นตะคริวแล้วมันก็ไม่เป็นตะคริวเลยนะ นอนกลางคืนน่ะไม่แล้วก็พอตื่นขึ้นมาเหมือนจะบิดขี้เกียจพอบิดขี้เกียจปั๊บตะคริวมันจะเข้าทันที แต่นี่เอ๊ะพอกินเข้าไปเนี่ยกินได้ตังตามวันที่เท่าไหร่ยี่สิบสามเนาะ จนกระทั่ง พอเริ่มกินครับมันก็แล้วว่าเอ๊ะ ช่วงเย็นนี่เราก็ไม่บอบไม่เหนื่อยเนาะเดินทั้งวันน่ะเนาะก่อนก่อนเนี่ยมัน นอนพอตื่นปั๊บ บิดตัวปั๊บจะเป็นตะคริวแต่ตอนนี้ตะคริวมันหายไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะอันนี้คือแปลก แล้วก็ว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกับไอ้น้ำมันอินทาเนี่ยหรือเปล่าตัวอินทาเนี่ยก็คงจะใช่แต่ว่างั้น แล้วเส้นสายน่องที่เคยปวดเคยอะไรเนี่ยมันก็ มันก็หายไปอ่ะอืม เมื่อก่อนเนี่ยจะสั่งแม่บ้านแล้วแกไปตลาดถ้า หยุดให้ลงรถเนี่ยเข้าไปซื้อยาซื้อยาแก้ไอ้ ตะคริวมาให้กินด้วยเขาก็ซื้อมาก่อนๆนี้ก็ซื้อมา แล้วพอกินไปปั๊บมันก็ไม่ค่อยเป็นแต่มา มากินน้ำมันนี่ปั๊บกินน้ำมันตัวอินทาเนี่ย มันหายไปได้อันนี้อันนี้เรื่องจริงนะเก๊กยังไงมันก็ไม่ไม่เป็นตะคริวเอ๊ะมันแปลกเนี่ยคือเรื่องนี้อันนี้เรื่องคือเรื่องจริง อืม โอ้ยอันนี้แจ๋วบอกตรงแจ๋วจริงๆ